โรคไตป้องกันไว้ก่อนสายเกิน ใครจะคิดว่าโรคไตเป็นโรคที่น่ากลัว และสามารถฆ่าชีวิตได้อย่างเลือดเย็น นับวันโรคไตจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นเหตุให้เสียชีวิตมากขึ้น การป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะเมื่อเกิดอาการแล้ว นั่นหมายถึงวันตายใกล้เข้ามาทุกวัน เพราะไตทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าไตไม่ทำงานของเสียต่างๆ ก็จะสะสมภายในร่างกาย จนทำให้อวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายทำงานไม่เป็นปกติ การป้องกัน 1. รับการตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีเช่น วัดความดันโลหิต ตรวจปัสสาวะและตรวจเลือดหาระดับครีอะตินิน 2. รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 4. พักผ่อนให้เพียงพอ 5. ถ้ามีอาการท้องเสียต้องได้รับน้ำทดแทนอย่างเพียงพอ 6. หลีกเลี่ยงการซื้อยามากินเองเป็นประจำ ควรรับประทานตามแพทย์สั่ง 7. การกินยาซ้ำซ้อน เช่นกินยาแก้ปวดคล้ายๆกัน ถึงแม้จะเป็นคนละยี่ห้อ และถ้ากินพร้อมๆกันจะเกิดผลเสียอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพไต 8. หลีกเลี่ยงยาเสพติดต่างๆ โดยเฉพาะการสูบบุหรี่ ซึ่งมีผลทำให้ความดันโลหิตสูง และทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น อาหารที่รับประทานควรมีปริมาณโปรตีนน้อย แต่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงเช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ เพื่อนำไปช่วยเสริมสร้างทดแทนเนื้อเยื่อต่างๆ ที่สูญเสียไป แต่สำหรับผู้ที่เป็นไตวายเรื้อรังจะมีระดับฟอสเฟตในเลือดสูง จำเป็นต้องงดโปรตีนที่มาจากนม ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ เพราะเป็นอาหารที่มีปริมาณฟอสเฟตสูง เมื่อจำกัดปริมาณโปรตีนในอาหารแล้ว พลังงานส่วนใหญ่ที่ได้รับจึงมาจากน้ำตาล ไขมัน และแป้งที่มีโปรตีนน้อยเช่น วุ้นเส้น แป้งมัน แป้งข้าวโพด วุ้น ลูกชิด สาคู เป็นต้น รวมทั้งจำกัดการได้รับโซเดียมด้วย โรคไต เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากเซลล์ภายในไตเสื่อมสภาพ จนไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ คือการขับของเสียออกจากร่างกาย การที่จะทำให้เซลล์ที่เสื่อมสภาพหรือตายไปแล้วนั้นกลับมามีสภาพเหมือนเดิมเป็นเรื่องยาก แต่เมื่อเซลล์เริ่มแรกที่จะเสื่อมสภาพผู้ป่วยก็มักจะไม่รู้ตัว มักจะรู้ตัวก็สายเกินแก้ไปแล้ว ดังนั้นการดูแลเซลล์เป็นเรื่องสำคัญมาก การดูแลเซลล์สามารถทำได้โดยการเพิ่มเอนไซม์ให้กับเซลล์ ศึกษาเรื่องเอนไซม์เพิ่มเติม เพื่อสร้างพลังงานภายในเซลล์ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube